ไอเนี่ย ซี ซี น้อยกว่านะครับแรงบิดแรงม้าน้อยกว่าก็จริง รอบมาช้ากว่าก็จริง แต่ตัวนี้มี หก เกียร์ ใช้เครื่องที่ต้องบอกว่าเทพสุดของ RoyalEnfield กระแสนิยมเขาจะชอบเป็นโช้คที่เขาเรียกกันว่าโช้คหัวกลับนะครับหรือว่า Telescopic Upside Down RoyalEnfield ใส่มาให้เว้ยคันเร่งไฟฟ้า Traction Control Slipper Clutch ระบบ เอ บี เอส นะครับใส่มาให้หมดพร้อมแบบรถบิ๊กไบค์คันหนึ่งจะมีให้ไม่ได้บอกว่าเช็คระยะถูกแพงจะดีกว่า ตัวนี้ก็อาจจะใช้ ห้าหมื่น โลแล้วเช็คราคาสูงกว่าก็จริงแต่ก็อย่างที่บอกของแต่งอะไรอะไรต่างๆนายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน คุณดูคลิปนี้จบ คุณรู้เลยว่าคุณจะเลือก Classic Scrambler รุ่นไหนกับ สอง ค่ายนี้ สวัสดีครับ ผมนิกนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้าน SIRICHAI MOTORSALES เหมือนเดิม สอง แบรนด์ที่เรามาจอดโชว์ตรงนี้ก็คือเจ้า RoyalEnfield เราก็เป็นศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ Triumph เราก็เป็นศูนย์บริการ เราอยู่กับ สอง คันที่ต้องบอกว่าคันหนึ่งเป็นตำนาน Classic Scrambler นะครับขายมันยาวนานและแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ภาพจำที่หลายๆ คนจำได้กับอีกคันหนึ่งนั่นก็คือน้องใหม่จาก RoyalEnfield คือ RoyalEnfield Interceptor Bear หกห้าศูนย์ นั่นเองเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆวันนี้เราไม่ได้เอามาขี่ขิงกันนะครับไม่เอาสเปคมาอวดอ้างสรรพคุณมาข่มกัน ต้องบอกว่าเราขายทั้งสองรุ่น แต่เรากำลังจะมาบอกว่าคุณดูคลิปนี้จบ คุณรู้เลยว่าคุณจะเลือก Classic Scrambler รุ่นไหนกับ สอง ค่ายนี้ เริ่มต้นกันที่ประวัติความเป็นมานะครับ เจ้า Triumph Bonneville Scrambler เก้าร้อย เนี่ยเดิมทีชื่อมันคือ Street Scrambler นะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ Scrambler เก้าร้อย อ่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น Euro ไฟว์ Plus นี่ก็คือ generation ใหม่ล่าสุดของ Scrambler จากทาง Triumph นะครับ พี่น้องของมันก็คือมีตัว พันสองร้อย อีกตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งนะครับ Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ จริงๆ Bear หกห้าศูนย์ นะถ้าเกิดลองไปดูในคลิป short ของเราเคยทำเกี่ยวกับประวัติมันไว้แล้ว มันอยู่มานานแล้วมันก็หายไปนะครับแล้วมันก็มาโผล่อีกทีตอนนี้นะครับนั่นก็คือเจ้า Interceptor Bear หกห้าศูนย์ ใช้เครื่องที่ต้องบอกว่าเทพสุดของ RoyalEnfield ก็คือเครื่อง หกห้าศูนย์ Twin มาเป็นหัวใจหลักให้กับรูปร่างหน้าตาให้กับ character ของ Scrambler ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกขี่คันไหน ผมก็มีโอกาสได้ขี่ทั้ง สอง รุ่นนะนะครับโดยเฉพาะเจ้า Scrambler เก้าร้อย เนี่ยขี่มาตั้งแต่ generation แรกๆ ก็จะมีความคุ้นเคยกับ character การขับขี่ของมันเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับที่ เก้าร้อย ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย รอบ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยที่ แปดสิบ นิวตันเมตร แต่รอบแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามพัน กว่ารอบเอง สามพัน นิดๆ ผมจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้อยู่ที่ สามพัน นิดๆนะครับก็ให้อารมณ์ตืดตาร์ถ้าเกิดดูแค่ตัวเลขเราก็จะพอจะเดาได้เลยว่ารถคันนี้เน้นที่รอบต้นนะครับแล้วก็มีเกียร์ ห้า เกียร์นะตัว Triumph เนี่ยนะครับมีเกียร์อยู่ ห้า เกียร์ ต่อไปที่เจ้า RoyalEnfield Bear หกห้าศูนย์ ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี สอง สูบเช่นเดียวกันระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดให้มา ห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร รอบของแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่ารอบ ใกล้ๆกันประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ ส่วนแรงบิดนะครับจะมาเเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่ารอบ ถ้าเกิดดูแค่ตัวเลขนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย Scrambler เก้าร้อย นะครับให้แรงบิดที่สูงกว่าให้แรงม้าที่สูงกว่า แล้วก็ยังมาในรอบที่ไวกว่าด้วย character ของตัวรถตัวนี้อาจจะตืดตาดกว่าแน่นอน แต่จุดหนึ่งที่น่าคิดต่อคือโอเคไอเนี่ย ซี ซี น้อยกว่านะครับแรงบิดแรงม้าน้อยกว่าก็จริง รอบมาช้ากว่าก็จริง แต่ตัวนี้มี หก เกียร์นั่นหมายความว่าระยะในการใช้งานหรือว่าภาระในการที่มันจะใช้งานได้อาจจะดีกว่าความละเอียดในการใช้งานน่าจะเยอะกว่าเพราะให้มา หก เกียร์ละเอียดกว่าต้องใช้คำนี้นะครับส่วนตัว Triumph เนี่ยให้มา ห้า เกียร์ในบล็อกเครื่อง เก้าร้อย จะเป็น ห้า เกียร์ทุกรุ่นตั้งแต่ ที ร้อย Speed Twin แล้วก็ Scrambler เก้าร้อย เขาให้มา ห้า เกียร์ต่อมาที่เรื่องของน้ำหนักตัวนะเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็เป็น pain point หนึ่งของผู้ใช้ Scrambler ต้องเท้าความนี้ก่อนนะ Scrambler มันคือรถที่เน้นภาพลักษณ์ไปในทางวิบาก แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเอาไปแข่งกับ Enduro แล้วคุณจะสูสีอะไรอย่างนั้นนะครับด้วยน้ำหนักตัวด้วย character ของมันถูกออกแบบมา ถ้าพูดก็พูดเถอะรถเท่ที่ลุยได้ระดับหนึ่งไม่ใช่รถเท่แล้วต้องลุยได้แบบสุดติ่งด้วยอย่างนั้นไม่ใช่นะเรื่องของน้ำหนักตัวเริ่มที่ Scram เก้าร้อย Scram เก้าร้อยเนี่ยน้ำหนักตัวรวมน้ำมันรวมทุกอย่างแล้วอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมนะครับส่วนของเจ้า RoyalEnfield Bear หกห้าศูนย์ จะอยู่ที่รวมทุกอย่างแล้ว สองร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม อันนี้น่าคิดนะ เพราะว่าเดิมทีนะครับ Triumph เนี่ยจะทำรถออกมาจะเน้นที่น้ำหนักเบารอบนี้ RoyalEnfield ทำน้ำหนักออกมาต่ำมาก ยิ่งเป็นรถที่ big size ของแบรนด์แล้วด้วยนะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบากว่าแต่น้ำหนักตัวเลขมันก็เป็นแค่จุดชี้วัดว่าอะไรหนักอะไรเบา ผมอยากให้ดูอีกเรื่องนึงคือเรื่องของพอเอาไปใช้งานจริง และอันไหนแล้วมันหนักมันเบากว่ากันนะครับผมมีโอกาสได้ใช้ทั้งสองคันนะครับก็ต้องบอกตามตรงไอ้ตัวนี้น้ำหนักตัวเลขมันเยอะกว่าก็จริง แต่พอลองไปคร่อมไปจับดูแล้วนะครับรู้สึกมันง่ายกว่าใช้คำนี้ อันนี้เป็นความรู้สึกนะ Triumph Scrambler ให้ความรู้สึกที่มั่นใจกว่าเบากว่า อาจจะด้วย สอง เหตุผล แล้วของ Bear หกห้าศูนย์ ก็คือมีความรู้สึกว่าน้ำหนักเราต้องรับเยอะนิดนึงนะครับในการ control แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมก็ไม่ได้เป็นปัญหาไอ้ความรู้สึกที่ว่า Scrambler เก้าร้อย เบากว่า Bear หกห้าศูนย์ ทั้งที่ตัวเลขมันเยอะกว่าเนี่ยอาจจะมีผลจาก สอง ส่วนนะครับหนึ่งคือเรื่องการวางจุดศูนย์ถ่วงของ Triumph เนี่ยต้องบอกว่าเขาเซียนด้านนี้อยู่แล้วเนาะเรื่องการวางจุดศูนย์ถ่วงเพราะเขาทำรถซิ่งด้วยทำรถสนามด้วยทำรถแรงๆ อย่างพวก Daytona พวก Street Triple นะครับเขาก็เอาเทคโนโลยีเหล่านั้นมาวางจุดศูนย์ถ่วงไว้นะครับส่วนที่ สอง คือเรื่องของ ground clearance ground clearance เนี่ยตัว Scrambler เก้าร้อย จากอกถึงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนแต่ส่วนเจ้า Bear หกห้าศูนย์เนี่ยให้มาถึง สิบแปด เซนโอเค มันอาจจะลุยหรือรับภาระลุยได้ดีกว่า แต่มันก็จะแลกมากับการที่จุดหมุนมันเปลี่ยนนะครับโมเมนตัมมันเปลี่ยนมันก็ทำให้ความรู้สึกในการคร่อมหรือการจัดการกับน้ำหนักขณะขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นใจกับ Scrambler เก้าร้อย มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งานนะในส่วนตัวผมนะครับแค่จะบอกว่าความรู้สึกอันไหนมันดูเบามันดูหนักมากกว่ากัน ต่อมาคือเรื่องความสูงเบาะนะครับความสูงเบาะอันนี้ก็เป็น pain point อีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอยากเริ่มขี่แล้วมีปัญหา อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยเริ่มจาก Scrambler เก้าร้อย ความสูงจากพื้นถึงเบาะเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซน เจ็ดสิบเก้า เซนขนาดไหน อันนี้ผมสูงประมาณ หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับนั่งลงไปจะสังเกตได้ว่าขาผมงอเหลือเยอะมากนะครับวางได้เต็มเท้าต่อให้ไปแต่งโช้คให้สูงขึ้น หรือว่าไปปรับอะไรให้มันดูโย่งขึ้นหน่อยก็ยังเหลือได้ใช้งานอีกเยอะมากอีกหลายเซนมากนะครับต่อมาที่เจ้า Bear หกห้าศูนย์ Bear หกห้าศูนย์เนี่ยความสูงเบาะอยู่ที่ แปดสิบสาม เซน แปดสิบสาม เซนมีผลกับผมขนาดไหนก็ลองคร่อมดูจะอยู่ที่ประมาณนี้บ้าบอนะครับ แปดสิบสาม เซนทำให้ส้นเท้ายกขึ้นมาเล็กน้อย แต่ถามว่ามีปัญหากับการขับขี่ไหมในความสูงระดับผมไม่มีนะครับแต่สำหรับคนที่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะมีผลกับการตัดสินใจแน่นอนก็เลยอยากให้ลองฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวพิจารณา แต่ถามว่ามีปัญหาไหมผมก็พูดซ้ำเหมือนเดิมว่าอย่าให้ความสูงของท่านมามีปัญหากับความฝันของคุณนะครับก็คือมันขี่ได้หมดแหละไปเสริมความสามารถเอาไปปรับ skill ไปปรับความเข้าใจในการใช้งานนะครับก็ขี่ได้แน่นอน อันนี้คือในส่วนของ dimension ตัวรถนะครับน้ำหนักความสูงแล้วก็มีอะไรอีกอะเล็กๆน้อยๆที่จับต้องยากๆหน่อยก็คือเรื่องของฐานล้อนะครับฐานล้อของทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรสี่ทั้งคู่ แต่ว่าฐานล้อของ Bear หกห้าศูนย์จะกว้างกว่าหน่อย ผลในการขับขี่มันก็อาจจะมีผลกับการต้องซอกแซกซอกแซกระหว่างการเลี้ยวนะครับการมุดตัวที่มันสั้นกว่าก็จะ compact กว่าหน่อย จะมีความรู้สึกที่ว่ามันคล่องตัวกว่านิดหน่อย แต่ถามว่ามันห่างกันระดับ สี่ห้า เซนนะความรู้สึกผมไม่มีปัญหาไม่มีผลกับการต้องมุดทั้งคู่สามารถทำได้ใกล้เคียงกัน ต่อมาคือเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่แบบสะใจสาย scramble สะใจสาย adventure กันมากก็คือทั้งคู่เนี่ยให้ล้อซี่มาทั้งคู่นะครับเป็นขนาด สิบเก้า สิบเจ็ด นิ้วทั้งคู่ ขนาดล้อเท่ากันเลย ยางก็ใส่มาให้เป็นยางกึ่งวิบากให้ทั้งคู่นะครับส่วนตัว Triumph มันก็ใส่ของแพงมาให้อยู่แล้วใส่ Metzeler มา แต่ส่วนของ RoyalEnfield เขาจะใส่ยางที่เน้นใช้งานในประเทศเขาเป็นหลักนะครับอย่าง เอ็ม อาร์ เอฟ นะครับก็เป็นยางสไตล์กึ่งวิบากทั้งคู่ ผมไม่อยากไปให้ความสำคัญกับยางนะเพราะสุดท้ายพอคุณใช้หมดเดี๋ยวคุณก็ไปเปลี่ยนยี่ห้ออื่นอยู่ดีแหละอันนี้อาจจะไปใส่ เอ็ม ที หกสิบ ของ Pirelli ก็ได้ไอตัวนี้ก็อาจจะใส่ของ Bridgestone อะไรก็ว่าไปนะครับเรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องเล็กแต่ว่า base หรือว่าพื้นฐานที่มันให้มาคือมันให้ล้อซี่ลวดมาให้ทั้งคู่อยู่แล้ว ตรงนี้สะใจแน่แล้วก็ขนาดไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปเปลี่ยนคือมันหล่อมาให้จากโรงงานทั้งคู่อยู่แล้ว ต่อมาในเรื่องของระบบซับแรงนะครับระบบซับแรงเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะหนึ่งคือกระแสนิยมเนาะกระแสนิยมเขาจะชอบเป็นโช้คที่เขาเรียกกันว่าโช้คหัวกลับนะครับหรือว่า telescopic upside down RoyalEnfield ใส่มาให้เว้ยมีไม่กี่รุ่นที่ได้นะในแบรนด์ของเขาก็มีเอ่อ Super Meteor นะครับแล้วก็มี Bear หกห้าศูนย์นี่แหละที่ให้โช้ค upside down มาแล้วก็ตีแบรนด์ Showa มาให้ด้วย อันนี้ระยะยุบมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนแต่ส่วนของ Triumph นะครับให้เป็น telescopic มานะครับก็ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนใกล้เคียงกันถามว่ารถเอ่อ Scrambler เนี่ยคุณอย่าไปสนในระยะยุบมากถ้าคุณไม่ได้ตรงสายการ Enduro เพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะทำได้ในจุดที่มันแค่ทำได้นะครับสนแค่ว่ารูปร่างหน้าตาคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน แต่อย่าไปตัดสินที่ว่ารถดีไม่ดี แล้วโช้คต้องเป็น upside down นะเป็นรถเทพนะครับ telescopic คือรถไม่ดี อย่าไปคิดแบบนั้นนะ บริษัทระดับโลกแบบนี้เขาวางแผนหรือเขาคิดกันมาแล้ว telescopic ก็จะได้ภาพลักษณ์ของความคลาสสิกที่ยังคงไว้อยู่ Upside Down เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ รถมันก็จะมี character ที่ performance ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน telescopic ที่ถูกเอามาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของความคลาสสิกยังคงภาพลักษณ์ความคลาสสิกไว้ได้อยู่ ก็อย่าไปตัดสินทุกอย่างมันมีเหตุและผลหมด แล้วก็ข้อดีข้อเสียมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโช้คอัพ telescopic upside down เนี่ยนะครับมาลองให้ดูว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละประเภทเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับส่วนช็อคอัพหลังช็อคอัพหลังก็เป็นโช้คคู่มาให้ทั้งคู่นะครับของ Bear หกห้าศูนย์เนี่ยระยะยุบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลนะครับก็คือข้างหน้ายุบได้เยอะหน่อย ข้างหลังก็ยุบได้ในระดับหนึ่งตามสไตล์รถ Enduro ที่ต้องแบบหน้าเหินๆหน้าดิดๆนะครับส่วนของ Scrambler ข้างหน้ายุบร้อยยี่ข้างหลังยุบร้อยยี่เท่ากันเลยอาจจะคิดต่อไปเองได้ว่ามันโฟกัสที่การขี่ในทางดำได้น่าจะมั่นใจมากกว่านะครับเพราะระยะยุบมันเท่ากันไม่ต้องห่วงว่าหน้าจะลอยจะโหนจะดีดจะโดดข้างหน้านะครับมันยุบไปทั้งคันมันยุบพอๆกันการรับภาระในการใช้งานก็ใกล้เคียงกันทั้งหน้าทั้งหลังของ Triumph ไม่ได้ตีแบรนด์อะไรมาให้แต่ก่อนมันมี fork นะ Scrambler แต่ตัวนี้ตัดออกแล้วแต่ผมเชื่อได้เลยว่าสมรรถนะมันก็ไม่ได้เสียไปหรอกตัด fork ออกก็ไม่ได้ทำให้รถเสีย character แน่นอนต่อมาคือเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ตัวนี้โอ้โหหมัดแรกหมัดไอ้คันนึงก็ทำมาเต็มอีกคันนึงก็ทำมาไม่สุดไม่หยุดอันนี้ผมคิดไปเองเนาะแต่อาจจะเป็นข้อจำกัดของเรื่องของเอ่อต้นทุนมาเริ่มกันที่ Triumph ก่อนเลยจัดเต็มมาให้เลยนะโหมดการขับขี่นะครับสองโหมดคันเร่งไฟฟ้า Traction Control Slipper Clutch ระบบ เอ บี เอส นะครับใส่มาให้หมดพร้อมแบบรถบิ๊กไบค์คันหนึ่งจะมีให้แทบจะทั้งหมดเป็นพื้นฐานมาให้ตัวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ Triumph ใส่ในเป็น base ของรถเขาอยู่แล้วเนี่ยไอ้ระบบพวกนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกระบบไม่เวอร์เกินไม่ต้องมี Wheelie Control ไม่ต้องมี Launch Control ใดๆนะครับส่วน Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดจัดเต็มเหมือนกันครับ เอ บี เอส อย่างเดียว Traction ไม่มี Slipper Clutch ไม่ให้เน้นความดิบเถื่อนไม่ต้องไปจุกจิกถือว่าเอามาให้เท่าที่จำเป็นแล้วกันมันใส่ตัวโหมดที่เป็นตัวปิด เอ บี เอส ล้อหลังมาให้เผื่อใครอยากจะเอาไปลุยๆถึงๆก็ปิด เอ บี เอส ล้อหลังแล้วลุยได้เลย Traction Control ไม่ต้องใช้เป็นรถลุยอ่ะจะใช้ทำไม Traction Control โหมดการขับขี่กูใส่แรงสุดมาให้เลยไปคุมที่มือกันเอาเองคันเร่งยังเป็นคันเร่งสายแบบเนี่ยยังเป้งๆอยู่เลยแต่แม่งได้อารมณ์นะนะครับก็ลดความจุกจิกไปแล้วก็ทำให้คุม cost คุมราคาคุมต้นทุนในการผลิตได้ในระดับหนึ่งแต่ไม้ตายของ Bear หกห้าศูนย์ คือจอผมสังเกตมา สองถึงสาม ปีหลังๆมาเนี่ย Royal Enfield แม่งแบบโฟกัสมากเลยกับไอตัว Tripper ของเขาเนี่ยก็คือจอที่มีฟังก์ชันในการดู map ได้ควบคุมโทรส่งโทรศัพท์ได้นะครับเขาโฟกัสมากแล้วใน Bear หกห้าศูนย์ มันใส่มาในจอนี้จอเดียวคือคุณสามารถดู map แบบไม่ใช่ turn by turn แล้วนะเป็น map แบบมันเป็น map ใน Google ไปแสดงผลบนจอได้เลยในขณะที่ info ต่างๆในการขับขี่ก็ยังอยู่ไอ้ตรงนี้ผมมองว่าล้ำขัดกันไหม Triumph เทคโนโลยีขั้นสูงนะนะครับ RoyalEnfield เนี่ยที่นิยมหรือว่าเน้นความเป็น อนุรักษ์นิยมของเขาเนี่ยนะครับดันใส่จอแบบฟรุ้งฟริ้งอย่างนี้มาให้ก็ถือว่าเออเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับทั้งสองคันนี้ผมมีโอกาสได้ขี่ก็อย่างที่บอกผมขี่มานานแล้วไอ้อันเนี้ยก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับขี่มาทุก gen แล้วก็ตัวเนี้ยได้ขี่ก่อนที่มันจะเปิดตัวก็คือโรงงานเขาเชิญไปขี่ไม่ไม่มีฟุตตอนขี่ต้องขอโทษด้วยแต่ไปขี่มาแล้วก็รู้สึกว้าวไอ้นี่ว้าวอยู่แล้วว้าวจนชินแล้วนะครับส่วนตัวนี้ก็รู้สึกว้าวรู้สึกว่ามันเปลี่ยน character ความเป็น Royal Enfield จากเดิมที่มันเป็นแบบอนุรักษ์นิยมอะไรก็ต้องเก่าอะไรก็ต้องคลาสสิกตัวนี้รู้สึกว่าหน้าตามันก็ยังคงความคลาสสิกแต่ความรู้สึกใหม่ๆถูกยัดใส่เข้ามาใน Bear หกห้าศูนย์ ทั้งคู่นะครับให้ความแรงที่คนละ character ดีกว่าแต่ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยต่อให้เป็น เก้าร้อยซีซีกับ หกร้อยห้าสิบซีซีไปเที่ยวด้วยกันได้ในทุกย่านความเร็วรอบจัด torque สนุกขี่ในเมืองดีผมให้เป็น Scrambler เก้าร้อย นะครับตัวนี้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยแค่สี่วินิดๆแล้วก็ลากไกลสุด top speed อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบประมาณนี้เท่าที่เคยไปลองมานะส่วน Bear หกห้าศูนย์ที่ผมไปลองมาศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก วินะครับ top speed อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าเฮ้ยมันไม่ได้หนีกันนี่นะครับอาจจะด้วย Royal Enfield ให้มาหกเกียร์ตัว Scrambler ให้มาควบคุมเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแค่ห้าเกียร์ถือว่าก็มันเป็นคนละ character กันแล้วกันแต่ถามว่าถ้าสองคันนี้ไปขี่เที่ยวด้วยกันได้ไหมมันเป็นรถไซส์เดียวกันเลยนะครับในมุมมองผมก็คือขี่ไปด้วยกันได้ที่เหลือก็อยู่ที่สไตล์คุณชอบแบบไหนคุณชอบงานที่มันดูเรียบๆดูพรีเมียมแบบ Scrambler เก้าร้อย มีท่อออกข้างสไตล์ความเป็น Classic Scrambler เนี่ยหนักๆมีท่อร้อนๆให้โดนขาของคุณนิดๆนะครับแต่แฝงเทคโนโลยีไประบายความร้อนด้วยน้ำมี traction นู่นนี่นั่นแล้ว budget คุณถึงอยู่ที่ Scrambler เก้าร้อย ได้เลยแล้วก็ได้เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานด้วยก็คือเบาะเตี้ย clearance ไม่ต้องสูงเพราะฉันก็ไม่ได้เอาไปลุยหนักอยู่แล้วแต่เกิดบอกว่าเฮ้ยฉันชอบความดิบเถื่อนแล้วก็เคยแหม Royal Enfield มันทำให้ตอบโจทย์ character ของคุณไม่ต้องเอาเทคโนโลยีอะไรมาเยอะแยะฉันใช้แค่ เอ บี เอส เนี่ยแหละเพราะฉันคิดว่ามันจะไม่จุกจิกดีนะครับหม้อน้ำไม่ต้องรั่วมีหม้อ oil ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเพราะท่อฉันไม่ได้ออกข้างท่อฉันอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็เครื่องยนต์รอบต่ำๆอยู่ที่หกร้อยห้าสิบซีซีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องจุกจิกแค่นี้ก็เพียงพอนะครับกับ character ดิบๆเถื่อนๆและอย่างหนึ่งคือคุณคิดว่าการซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งคุณจะต้องเอาไปใช้จริงๆฉันไม่ต้องบานงบเยอะขนาดนั้นก็อีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีก็คือเรื่องของ Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์คันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งพอเทียบรถเอเชียกับรถยุโรปเนี่ยหลายๆคนก็จะชอบคอมเมนต์ว่าเอ้ยสู้ราคา service บ่ไหว service ทีมีกระเป๋าแฟบบาบาบาผมก็เลยเอาข้อมูลนี้มานำเสนอด้วยแล้วกันเรื่องของค่า service นะครับรถยุโรป service แพงกว่ารถอินเดียแน่นอนจริงไม่เถียงนะครับเหมือนเดิมแต่การ service ของรถยุโรปยาวกว่านะนะครับภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องใช้ของจากเขาเท่านั้นแล้วก็มี warranty คุณไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องใช้น้ำมันเกรดไหนทำไมใช้ได้ยาวจังคุณใช้แค่เขาแนะนำอะ warranty คุณก็ไม่ขาดต่อให้มันใช้ไปแล้วมีปัญหา warranty เขาก็คุ้มครองนะครับการเช็คระยะของรถทั้งสองคันนี้เริ่มกันที่เจ้า Scrambler เก้าร้อย Scrambler เก้าร้อยเนี่ยจะเช็คทุก หนึ่งพัน โล แล้วก็อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน โล แล้วก็ไปทีนึง สามหมื่นสองพัน เลยนะครับแล้วก็เช็คทีละ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน ไปเรื่อยๆส่วน Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ จะเช็คที่ห้าร้อยโลแรกนะครับแล้วก็บวกไปอีก สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ หมื่น โลแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลแล้วก็ สองหมื่น โลแล้วก็วน loop อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆผมอะคำนวณมาให้แบบเบ็ดเสร็จแล้วนะถามว่าสองคันนี้ทั้งสองคันเนี่ยใช้รถไปที่ ห้าหมื่น โลคันไหนจะ service ราคาสูงกว่ากันนะครับก็ต้องตอบตรงนี้ได้เลยว่า RoyalEnfield Bear หกห้าศูนย์ service สูงกว่าผมลองคิดคร่าวๆนะตัวเลขไวๆถ้า RoyalEnfield Bear หกห้าศูนย์ ใช้ไปที่ ห้าหมื่น โลเราจะจ่ายค่าดูแลมันเนี่ยบำรุงรักษาตามระยะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับส่วนเจ้า Triumph Scrambler ใช้ไปที่ ห้าหมื่น โลเช่นเดียวกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับก็อย่างที่บอกตัวนี้เช็คถูกแต่เช็คถี่ตัวนี้เช็คราคาสูงระยะเช็คมันกว้างกว่าแค่นั้นเองนะครับไม่ได้บอกว่าเช็คระยะถูกแพงจะดีกว่าเหมือนเหมือนเดิมนะนะครับเอาข้อเท็จจริงเอาข้อมูลมาให้ชมกันตัวนี้ก็อาจจะใช้ ห้าหมื่น โลแล้วเช็คราคาสูงกว่าก็จริงแต่ก็อย่างที่บอกของแต่งอะไรอะไรต่างๆนายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับไม่ได้พูดถึงจุดนี้อันนี้เราพูดถึงรถเดิมแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ต้องเจอเท่านั้นเองในส่วนของการบำรุงรักษารถ Triumph Scrambler เก้าร้อย กับ Bear หกห้าศูนย์ ดูคลิปนี้จบผมไม่ได้ตัดสินว่าคันไหนมันคุ้มค่าน่าซื้อกว่ากันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยลองเอามาเทียบกันในมุมมองของผมเองเท่านั้นนะครับว่าคุณจะเหมาะกับคันไหนและซื้อไปคุณจะสบายใจในการใช้งานคันใดมากกว่าสุดท้ายแล้วท้ายคลิปมันจะสรุปให้เองว่าคุณจะเลือกคันใดถ้าคุณเลือกได้หลังจากดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันหน่อยนะครับว่าคุณชอบคันไหนระหว่าง Triumph Scrambler เก้าร้อย กับ Bear หกห้าศูนย์ มีให้ดูทั้งคู่ที่ SIRICHAI MOTORSALES จังหวัดลพบุรีมีทั้งสองโชว์รูมเลยให้ชมให้ลองคร่อมให้ลองจับดูแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเราตัดเป็น demo ทั้งคู่เลยให้มาเทียบกันให้มาลองขี่เพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกแล้วก็บริษัท SIRICHAI MOTORSALES ต้องขอจบการพูดคุยไปแค่นี้แล้วกันนะครับมีโอกาสได้ตัดเป็น demo เดี๋ยวเอาไปขี่ทำคลิปให้ดูอีกสองรุ่นเลยนะครับอย่าลืมนะครับชอบคันไหนคอมเมนต์ไว้คุยกันสวัสดีครับ